ธรรมชาติครับผม แลนครับ แลน ครับ อยู่กลางจอนะครับ ครับ นอนอยู่เปะเอเลยนี่ หัวสีทองเลยนะครับ เป็นแลนครับผม กลางโคก ไม่เห็นผมเลยหยุดจึกเลยนะครับ บ่ขยับเลยครับ มาเห็นผมหยุดจึกเลย อาจสิบ่ชัดปานใดครับ แต่ว่าเป็นแลนป่าครับ แลนธรรมชาติครับ เมื่อกี้มันกำลังได้ยินแต่เสียงขุดกินแมงเม่าขวๆ ครับ กินแมงเม่าเป็นอาหารนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 ไปเลย